สวัสดีครับ ต้องทำเสียงแจ๋วละอ่อนเด็กแนวน้องอาจว่าอ่านเสียงเพลงสุดสิ่งตึงตึงเต็มคันคนมาม่วนกันสั่นเหลาฟังเนื้อฟังตัวอย่ามัวแต่เจ้าคือหายห่วงเศร้าเนยนะเสียงซึ้งสอดล้อพวกคอตามสายอย่าคือผ่อนคลายน้องอาจจัดฮือน้องอาจจัดฮือ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคาธมาศนามสกุลดำกายพึกษ์ชื่อเล่นชื่อน้องอัด วันนี้ผมจะมาเล่นเพลงน้องแม่ปิง และร้องเพลงเรื่องคุณอาจครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ แต่ก่อนอยู่เมืองเหนือเวียงเชียงใหม่หลวงป้ามาอยู่ในเมืองหลวงอู้จะได้ว่าจะดี จะเอาสตังค์ต้องมีสตังค์เป็นกองก่อนว่าเฮาใส่เงินใส่คำรับรองว่าเฮามีศักดิ์มีสี แต่ติดแต่สร้างติดไปมาหาตังพอได้เงินบ่มีคนจ้างเงินมันนั่งในบัตรตาที เงิน เจ้าป่อเงินคนทำมาหาเงินกันม่วนขนาด จะไปจะมารถรามันก็เวิ้งกว้างมือก็บึงมาเกินรถติดแอร์ลงกา ถ้าอยากให้รถเมล์ก็จะมันคนขึ้นไปขี่ได้เป็นพันยัดกันไปมาเป็นปากกระป๋อง สะดวกสบายนะใครเข้าไปถึงเฮือนใจไปสนีไปเต็มที่แดนมีคนมาเก็บเงินทองพวกเจ้าแม่พวกกระเป๋ากูวกไปเลยใจม้วนขนาด อยู่ไปอยู่มาคือจากบ้านนั้นป่าดงอีคือจะมีไทยคอยถ้าอยู่เลยหับตัวเฮา ต่างคนต่างไปใจชีวิตในตัวเมืองงานแรงไปเหลียวแต่ต่อเฟืองลืมมาแต่คนแก่คนเฒ่า อีปูยาเฮยจากวันคอยคงจะมืดเมื่อบ้านเฮาบ่ลืมมาซื้อเคยมีมาในป่าในเขา อู้ สื่อ หับข้าวต่อเสียงมาล้อคอควรฟังม่วนขนาด วันนี้ผมขอจบการแสดงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและขอบคุณ สำหรับเสียงปรบมือครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ